ปากกระจับที่คุณฝันใฝ่ แต่ไม่รู้จะทำที่ไหน แท้จริงแล้วไม่ได้ยากไป เดี๋ยวผู้นิสาช่วยคุณได้ ดีใจที่คุณเลือกให้เราได้ดูแล เราทำด้วยความรักและด้วยใจที่แค่ ถ้าปากคุณสวยเราก็สุขใจ เพราะรอยยิ้มของคุณ คือรอยยิ้มของเรา ปากกระจับที่ทำด้วยใจ เติมความรักให้คุณ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เดอะภูนิสาคลินิกค่ะ และดิฉันหนูทรายนะคะทำหน้าที่พิธีกรสำหรับการไลฟ์วันนี้ค่ะ เราจะมาสัมภาษณ์ผู้โชคดีทั้งสองท่านที่ได้รับสิทธิ์การทำศัลยกรรมฟรีนะคะ เดี๋ยวเราไปรู้จักกับทั้งสองท่านกันก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยเราต้องขออนุญาตให้ทั้งสองท่านนะคะ แนะนำตัวกับผู้เข้าชมไลฟ์ครั้งนี้ก่อน เรียนเชิญจากคุณผู้หญิงเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อเกตกมลสันหภักดีนะคะชื่อเล่นชื่อปาล์มค่ะอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะคุณปาล์ม
ตอนนี้เป็นพนักงานออฟฟิศค่ะ
อืม นะคะ เป็นพนักงานสาวสวยด้วย อายุ ยี่สิบเจ็ด เอง รุ่นเดียวกันเลยค่ะ รุ่นเดียวกันเลย <laughs> และอีกหนึ่งท่านค่ะ เรียนเชิญแนะนำตัวค่ะ
ครับสวัสดีนะครับชื่อข้าวกล้องนะครับทัศชนบึกนันตาครับตอนนี้เป็นเอ่อนิสิตเอ่อคณะสายทางสุขภาพแล้วกันครับตอนนี้อายุยี่สิบเอ็ดปีครับผม
อืม ยี่สิบเอ็ด ปี โอ้โห ทั้งสองท่านเป็นยังไงคะ ก่อนอื่นเลย อยากจะสอบถามนิดนึงว่า รู้สึกความรู้สึกวันนี้ที่ได้เป็นผู้โชคดี ไปร่วมกิจกรรมอะไรมาคะ วันนี้ถึงได้มาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ได้สิทธิ์ทำการศัลยกรรม ก่อนอื่นสัมภาษณ์จากคุณปาล์มก่อน
ได้ค่ะ
ค่ะ
ก็ความรู้สึกตอนนี้คือตื่นเต้นมากเมื่อคืนนอนไม่หลับเลย
ตื่นเต้นมาก เมื่อคืนนอนไม่หลับเลย
จะได้ศัลยกรรมปากนะคะแล้วก็
ค่ะ
ปาล์มเริ่มจากเข้าร่วมกิจกรรมใน Facebook ของ The ภูมิสาคลินิกอะค่ะเป็น
ค่ะ
ชื่อแคมเปญครบรอบ สิบสอง ปี The ภูมิสาคลินิกอะค่ะ
อื ม
เพื่อให้เราเนี่ยเหมือนบอกความรู้สึกในการที่เราอยากจะทำปากพร้อมแฮชแท็กต่างๆอะค่ะก็เลยลองเข้าร่วมกิจกรรมดูค่ะ
ค่ะ โอ้ สิบสอง ปีภูนิสาถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองที่
ใช่ค่ะ ยิ่งใหญ่
ยาวนานมาก ยิ่งใหญ่ด้วยนะคะ และสำหรับคุณข้าวกล้องล่ะคะกิจกรรมครั้งนี้เป็นยังไงกันบ้าง
ครับ ก็จะเหมือนพี่ปาล์มเลยนะครับก็คือเอ่อ
ค่ะ
เอ่อเป็น track ก็คือเป็นเอ่อเห็น track ขึ้นมาใน Facebook เนี่ยครับว่ามันมีโครงเอ่อกิจกรรมที่ร่วมร่วมเอ่อครบรอบ
ค่ะ
สิบสอง ปีของ The ภูนิสาคลินิกนะครับก็ก็เลยแบบเข้าอ่ะลองทำกิจกรรมดูละกันเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็เลยเข้าไปแสดงความคิดเห็นว่าเออทำไมถึงอยากทำกับที่
อืม
The ภูนิสาคลินิกเนี่ยครับแล้วก็ติดแฮชแท็กเกี่ยวกับคุณหมอภูนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
พอรู้ว่าตัวเองได้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตกใจนิดๆเลยครับตอนแรก <laughs> ไม่คิดว่าจะเป็นตัวเองนะครับ
ดีใจ ตกใจด้วยนะคะเพราะว่า ไม่คิดว่าจะเป็นผู้โชคดีกับคุณหมอภูด้วยอืมและสำหรับการบรรยายความรู้สึกหรือว่าเอ่อที่เราประกวดเข้าร่วมถึงขั้นว่าจะต้องเป็นแบบเรียงความเลยไหมคะ
ครับผม
หรือว่าเป็นความรู้สึกจากข้างในจริง
เอ่อสำหรับส่วนตัวนะครับก็จะเป็นความรู้สึกที่แสดงความเห็นไปก็คือเป็นความทั้งความรู้สึกแล้วก็ความคิดส่วนตัวเลยครับว่า
ๆค่ะ อ๋อ
มีเอ่อเขาเรียกว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ The ภูนิสาคลินิกอะไรเงี้ยครับ
อ๋ออย่างนี้เลย
แล้วก็ไม่ถึงขั้นต้องเป็นเรียงความยาวอะไรครับ
คุยกันแบบตรงๆนะคะแล้วก็จะเป็นการคัดมานะคะ
ใช่ครับผม
เป็นผู้โชคดีทั้งสองท่านอ่า
ครับ
และสำหรับคำถามข้อต่อไปค่ะ อยากจะสอบถามทั้งสองท่านนะคะว่าได้รู้จักคุณหมอภูหรือว่าเดอะภูนิสาคลินิกมานานแล้วหรือยังคะ อ่ะเริ่มจากคุณปาล์มก่อนเลยค่ะ
ได้ค่ะก็อย่างของปาล์มอะค่ะก็ติดเอ่อเหมือนเราหาข้อมูลตั้งแต่เรียนมหาลัยแต่เรายังไม่มีเหมือนแบบยังไม่มีเวลาที่จะไปทำใช่แล้วก็ความเหมาะสมด้วย
อืม เวลายังไม่มีโอกาสเนาะค่ะ อืม
เราก็เลยแบบเหมือนอ่าหาข้อมูลในเรื่องของการทำศัลยกรรมปากมานานแล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ได้เหมือนมาเจอข้อมูลในการ search อินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละค่ะว่าเออเราอยากทำปากกระจับที่แบบดีที่สุดคือที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ขึ้นมาค่ะก็คือมีเดอะภูมิศาคลินิกเราก็เข้าไปดูรายละเอียดของข้อมูลโดยที่เราเห็นถึงคุณหมอเนาะ
อืม ค่ะ อืม
ในเรื่องของความน่าเชื่อถือต่างๆเราก็เลยติดตามไว้อะค่ะ
อืมนะคะ
ใช่ค่ะ
และสำหรับคุณข้าวกล้องล่ะคะ ได้รู้จักคุณหมอภูหรือว่าเดอะภูนิสาคลินิกมานานแล้วหรือยัง
อ่าก็สารภาพเลยกันว่าตอนนี้คืออยู่มหาลัยใช่ไหมครับแต่จริงๆคือรู้จัก
ค่ะ
The ภูนิสาคลินิกมาตั้งแต่ตอนมัธยมตั้งแต่ high school แล้วครับก็คือยาวนานมากครับ
โอ้โห ยาวนานมาก
ก็คืออ่าพยายามหาข้อมูลนะครับว่าเอ่อจริงๆแล้วทำศัลยกรรมที่ไหนศัลศัลยกรรมปากที่ไหนเรารู้สึกว่าประทับใจอะไรเงี้ยครับ
<laughs> ค่ะ อืม
เราปรากฏว่าจริงๆเป็นคนที่เชื่อนะครับในเรื่องของเอ่อ เอ่อเสียงตอบรับของคนเอ่อผู้ใช้บริการมากกว่าที่จะเชื่อคำเคลมของทางคลินิก แล้วปรากฏว่าพอเข้าไปหาตามแพลตฟอร์มที่เป็นเอ่อ
ค่ะ
Facebook เป็นพันทิปมีใครเงี้ยครับก็ปรากฏว่าศัลยกรรมปากกระจับที่พูดถึงมากที่สุดแล้วก็มีเอ่อเป็นชื่อแรกๆเลยที่ต้องได้ยินแน่นอนนะครับคือคุณหมอภูเดอะภูนิสาคลินิกครับ
อืม โอ้โห นะคะ มีการ research มาก่อนด้วยไม่ใช่เพียงแต่ว่าร่วมกิจกรรมเท่านั้นนะคะ
ใช่ครับผม
ทั้งสองท่านก็ได้ทำการศึกษากันมา แล้วก็คุณหมอภูเนี่ย อย่างที่คุณข้าวกล้องบอกว่าเป็นชื่อแรกๆเลย ให้ความมั่นใจกับทั้งสองท่านได้นะคะ และนอกจากนี้ค่ะ อยากให้ทุกท่านบอกกับผู้ที่ชมไลฟ์สดสักนิดนึงว่าวันนี้คุณหมอภูให้ทั้งสองท่านมาทำอะไรกันบ้าง ปัญหาที่ทั้งสองท่านมีคืออะไรกันบ้างอะรอบนี้เริ่มจากคุณข้าวกล้องก่อนได้ค่ะ
ได้ครับผม ก็ส่วนตัวนะครับจะเป็นคนที่เอ่อรู้สึกว่าตัวเองเอ่อปากล่างค่อนข้างที่จะหนานะครับก็ขออนุญาตได้ไหมฮะ
เหรอคะขออนุญาตโชว์ปากหนานิดนึง
อ่าได้ครับ
อ๋ออุ๊ยแต่ยิ้มสวยนะ
<laughs> ประมาณนี้นะครับ
อ่านะคะก็เลยวันนี้ก็เลยเข้ามา
ขอบคุณครับผม ก็ ก็คือไม่ค่อยมีความมั่นใจเท่าไหร่เงี้ยครับก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยเนี่ยร่วมกิจกรรมแล้วเป็นผู้โชคดีแล้วแล้วคิดว่าถ้าทำปากล่างอย่างเดียวเนี่ยครับมันก็แหมมาทำทั้งทีอะครับก็เลยอ่ะเจ็บทีเดียวดีกว่าอ่ะทีเอาให้สุดครับก็เลยทำเลือกทั้งบนและล่างไปเลยครับ
ค่ะ อ๋อ เอาให้สุดเอาให้สุดไปเลยนะคะ อ๋อ ก็คือได้แจ้งคุณหมอปรึกษาคุณหมอ
ใช่ครับ
อืม อย่างนี้นี่เองอะแล้วสำหรับคุณปาล์มล่ะคะ วันนี้เข้ามาอยากจะทำอะไรกับรูปปากของเราบ้าง
ค่ะก็ของปามีปัญหาเรื่องปากคว่ำอะค่ะแล้วรูปทรงมันจะคล้ายๆเป็ดเพราะว่าเหมือนโดนเพื่อนล้อตั้งแต่เด็กๆว่าปากเหมือนเป็ดก็เลยเวลามีปัญหาเวลาถ่ายรูปอะค่ะไม่มั่นใจเวลาที่แบบยิ้มก็จะชอบเม้มปากค่ะ
ค่ะ หืม ค่ะเหรอคะ อ๋อ ค่ะ ขอขออนุญาตสักนิดนึงค่ะปากปากคว่ำเป็นยังไง
<laughs> ได้ค่ะ
อ๋อ
เนี่ยค่ะมุมมันคว่ำลง
มุมปากเขาจะคว่ำลงแบบนี้ คือจะทำให้เราดูเหมือนเป็นคนไม่สดใส
ใช่ค่ะ
อ๋อ อาจจะเป็นปัญหาสำหรับหลาย ๆ ท่านเนาะ ทั้งของคุณผู้หญิงแล้วก็ของคุณผู้ชาย
ใช่
วันนี้ก็เลยเลือกเข้ามานะคะ ได้ปรึกษาคุณหมอแล้วนะคะได้มีการส่ง
เรียบร้อยค่ะ
reference หรือว่าต้นฉบับให้คุณหมอดูไหมคะ
อ่าผมก่อนแล้วกันนะครับ
อ่ะได้ค่ะได้
ก็จริงๆแล้วคือส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบปากที่ดูเป็นธรรมชาติไม่หนาไปไม่ไม่บางไปอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ่า
แล้ว reference ที่เลือกก็เป็น reference ที่คุณหมอที่คนที่เข้ามาทำในคลินิกกับคุณหมอนี่แหละครับ
ค่ะ อ่าฮะ
ทำแล้วก็เป็นเหมือนเอ่อหนึ่งมันต่อมาหนึ่งเดือนต่อมาอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเอ้ย
ค่ะ
ref นี้ก็คืออยากได้ก็คือเป็นฝีมือคุณหมอเองเลยครับผม
อ๋อ ก็คือดูจากที่คุณหมอถนัดด้วย ดูจากรีวิวด้วยติดตามข่าวสารจากทางเพจด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
โอ้โห ก็เลยวันนี้ก็เลยมาอ่ะสำหรับคุณปาล์มค่ะ
ใช่
ยังไงคะวันนี้
ของปาล์ม reference ก็มาจากคนไข้ของคุณหมอเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
เราชอบทรงแบบไหนเราก็บอกคุณหมอแล้วก็อยากให้คุณหมอเน้นเรื่องอะไรเราก็บอกคุณหมอไปอย่างเรื่องของยกมุมปากอย่างเงี้ยค่ะเราก็มองว่าเราอยากได้ตรงนี้เพราะเราอยากให้เหมือนเอ่อนั่งนิ่งๆก็สวยแล้ว
อืม โอ้โห สุดยอดเลย เป็นสิ่งที่ไม่ว่าจะผู้หญิงหรือว่าผู้ชายก็อยากให้เป็นแบบนั้น คือดูธรรมชาติเนาะแล้วก็มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น
<laughs> ใช่ค่ะ
เอาละค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นที่อยากจะสอบถามความคิดเห็นของทั้งสองท่านนะคะ ว่าปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นได้อย่างเยอะแยะเลยสำหรับคลินิกศัลยกรรมปากที่เปิดขึ้นมา โดยแพทย์อาจที่จะไม่ได้จบทางด้านศัลยกรรมโดยตรง มีข้อคิดเห็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อนี้อ่ะเดี๋ยวเรียนเชิญคุณปาล์มก่อนแล้วกันเนาะเชิญเลยค่ะ
ได้ค่ะ ก็สำหรับปาล์มนะคะปาล์มมองว่าเอ่อการเห็นในเรื่องของราคามาเป็นองค์ประกอบแรกเนี่ยบางครั้งมันก็ไม่ได้ดีเสมอไปปาล์มมองว่าอ่าสิ่งที่มันตอบโจทย์อะค่ะมันก็คือต้องราคาสมเหตุสมผลด้วยอย่างที่เนี่ยค่ะอ่าที่ปาล์มเลือกที่นี่เพราะว่าเหมือนการทำศัลยกรรมปากอะค่ะเราตัดทิ้งเลยเนาะเราก็ต้องมั่นใจในระดับหนึ่งว่าเราทำแล้วเนี่ยมันจะจบแบบครั้งเดียวเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ปาล์มเลือกที่เนี่ยมันก็บวกไปในเรื่องของราคาที่มันต้องสมเหตุสมผลใช่แล้วก็ที่เนี่ยได้รับยอมรับไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะคะในต่างประเทศคุณหมอก็มีชื่อเสียงด้วยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม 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 สมเหตุสมผลแล้วอืม ต่างประเทศ โอ้โห
เวลาเรามาทำเราก็วางใจในระดับหนึ่งเลยค่ะ
โอ้มั่นใจได้เนาะอ่ะแล้วสำหรับคุณเข้ากล้องล่ะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า ก็ส่วนตัวนะครับขออธิบายก่อนว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นคุณหมอที่จบแพทยศาสตร์มาอ่าแล้วก็ไป
ค่ะ
take course มาเนี่ยครับจริงๆแล้วสามารถทำได้แต่ว่า
อืม
ในเมื่อเราจะทำทั้งทีอะครับเราก็ต้องให้ความเอ่อให้ความสนใจในเรื่องของเอ่อการความชำนาญของแพทย์ผู้ทำด้วยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการทำกับคุณหมอที่เป็น
อ๋อค่ะ
specialist ด้านศัลยกรรมโดยตรงจบหมอด้านนี้มาโดยตรงก็น่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์กับเราที่ต้องการความมั่นใจในการที่ทำศัลยกรรมปากก็เหมือนที่พี่ปานพี่ปานบอกไปอะครับว่ามันเป็นการ
ค่ะ อืม
cut it off ตรงเนื้อปากไปเลยนะครับ
อ่า ตัดออกไปเลยอืม
ใช่ครับ ถ้าเราทำทั้งทีก็คงไม่มีใครอยากแก้บ่อยๆ เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกคุณหมอที่เป็น specialist เลยน่าจะดีกว่าครับ
ถูกต้อง อ๋อ นะคะ เพราะว่าอย่างเช่นเรายกตัวอย่างเนาะ อย่างเช่นการทำศัลยกรรมอื่นๆ อย่างเช่นศัลยกรรมจมูกทั่วๆไปก็มีการนำซิลิโคนเข้าออกได้ อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกเรื่องนึง แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นศัลยกรรมประเภทไหนก็ตามเนาะ เราก็อยากจะได้ความมั่นใจถึงที่สุด แล้วก็จากการศึกษาข้อมูลของทั้งสองท่านมาด้วยนะคะ จนมาเป็นผู้โชคดีวันนี้นะคะ ให้ทุกท่านมั่นใจได้เลยค่ะว่าคุณหมอภูและเดอะภูนิสาคลินิกนะคะ มีความชำนาญมากๆในเรื่องของการทำศัลยกรรมปากนะคะ ทั้งชื่อเสียงในประเทศไทยและต่างประเทศ รวมไปถึงประสบการณ์ที่มีมาอย่างยาวนานถึง สิบสอง ปีนะคะ และสำหรับสองท่านนะคะจะเป็นยังไงกันบ้างหลังจากที่เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปติดตามนะคะ before แล้วก็ after กันเลยทีเดียวสำหรับการผ่าตัด เดี๋ยวช่วงนี้นะคะต้องให้ทั้งสองท่านไปเตรียมตัว และเดี๋ยวเราค่ะจะเข้าไปพูดคุยกับคุณหมอเจาะลึกนะคะคำถามต่างๆนานาว่าก่อนที่เราจะทำศัลยกรรมปากจะต้องเตรียมตัวอย่างไรนะคะ หรือว่าการพิจารณารูปปากที่คุณหมอจะทำจะต้องมีความเหมาะสมกับใบหน้าของแต่ละท่านอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปรับชมสำหรับการไลฟ์ในรอบหน้าค่ะ รอบนี้ต้องขอตัวพักไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ปากกระจับที่คุณฝันใฝ่ แต่ไม่รู้จะทำที่ไหน แท้จริงแล้วไม่ได้ยากไป เดี๋ยวผู้นิสาช่วยคุณได้ ดีใจที่คุณเลือกให้เราได้ดูแล เราทำด้วยความรักและด้วยใจที่แค่ ถ้าปากคุณสวยเราก็สุขใจ เพราะรอยยิ้มของคุณ